เราควรยกเลิกเด็กฝากและเด็กในพื้นที่ เนื่องจากว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนั้นมีความเก่งมีความเชี่ยวชาญแตกต่างกันบางโรงเรียนก็เก่งวิทย์คณิตบางโรงเรียนก็เก่งภาษา บางโรงเรียนก็มีชื่อเสียงมีตำนานทำให้มีเด็กอยากเข้าในโรงเรียนเหล่านั้นมากๆนั่นเอง ซึ่งโรงเรียนส่วนมากจะรับเด็กนักเรียนเข้ามาเรียนโดยการสอบเข้า แต่จริงๆแล้วในหลายๆโรงเรียนไม่ได้รับเด็กเพียงแค่สอบเข้าอย่างเดียว จริงๆก็มีการสอบเข้าอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าการรับเด็กในพื้นที่บริการ ก็คือเอาง่ายๆมีโรงเรียน คนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงโรงเรียนก็สอบเข้าเหมือนกันแหละ แต่ว่ามีเกณฑ์ที่ง่ายกว่าก็คืออัตราการแข่งขันในการเข้าโรงเรียนจะน้อยกว่า คนที่อยู่นอกพื้นที่นั่นเอง ก็หมายความว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนจะมีโอกาสสอบติดมากกว่าคนที่อยู่บริเวณที่อยู่ห่างไกลจากโรงเรียนนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กเส้น เด็กเส้นก็คือว่าเป็นญาติผู้บริหารระดับสูง เป็นญาติอาจารย์ มีความสำคัญในเกี่ยวกับในระดับประเทศ มีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้ ก็สามารถเข้าโรงเรียนโดยในรูปแบบพิเศษด้วยนั่นเองก็คือเป็นการใช้เส้นสายนอกจากนั้นนะครับ ก็มีการเข้าเรียนในโรงเรียนโดยการใช้เงินแบบว่ามีเงินเยอะๆรวยเป็นเศรษฐีก็ยัดเงินเข้าไปโอเคเด็กก็ได้เข้าเรียนตามที่ต้องการเลย ซึ่งจริงๆแล้วอีช่องโหว่ในเรื่องของเด็กในพื้นที่บริการก็คืออะไร ก็คือเด็กนอกพื้นที่บริการสามารถย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ในพื้นที่บริการได้ แต่ตัวก็อยู่นอกพื้นที่เหมือนเดิมแหละ อยู่ไปประมาณ 2-3-4 ปีนะครับ แล้วก็สอบเข้าโรงเรียน สอบติดก็ย้ายออก และธุรกิจตรงนี้นะครับ ก็มีให้พบเห็นได้ทั่วๆไปเลย แต่จริงๆแล้วในระบบการฝากชื่อในทะเบียนบ้านก็ไม่ควรจะมี แต่จริงๆแล้วการแก้ปัญหาควรแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุก็คือยกเลิกเด็กในพื้นที่นั่นเองครับทำไมเราควรยกเลิกเด็กในพื้นที่ นอกจากจะป้องกันไม่ให้เกิดการฝากเด็กเข้าทะเบียนบ้านในเขตที่อยู่ใกล้โรงเรียนแล้ว จะทำให้การสอบเข้าโรงเรียนต่างๆนั้นมีความเท่าเทียม หมายความว่าไม่ว่าเด็กจะอยู่ในที่ไหนของประเทศ มีเกณฑ์เดียวในการสอบเข้าโรงเรียนนั้นจะถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าจะไม่ทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบ เช่นเด็กที่อยู่นอกเขตไกลๆจากโรงเรียน มีอัตราการแข่งขันที่สูงมากกว่าจะเข้าโรงเรียนได้ยากลำบาก ในทางกลับกันเด็กนักเรียนที่อยู่ใกล้โรงเรียนมีพื้นที่ที่อยู่ใกล้โรงเรียนกลับเข้าโรงเรียนได้อย่างง่ายดายได้เรียนตามที่ต้องการ นี่แหละครับผมความเหลื่อมล้ำทางด้านพื้นที่บริการ เพราะว่าโรงเรียนในประเทศไทยนั้นนะครับ มันไม่ได้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ บางโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพสูง บางโรงเรียนก็เป็นคุณภาพกลางๆ แล้วแต่สภาพทรัพยากรที่แต่ละโรงเรียนมีอยู่นั่นเองครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือระบบเด็กเส้น ระบบเส้นสายอุปถัมภ์มีมาตั้งแต่อดีตและปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีอยู่ครับ เพียงแค่เรามี connection มีความสนิทสนมกับบุคคลที่ทำงานภายในองค์กรของโรงเรียน เป็นระดับผู้บริหารของโรงเรียน หรือมีความสำคัญระดับประเทศ เป็นบุคคลที่แบบว่าทุกคนในประเทศ แทบจะรู้จักกันเกือบทั้งหมด พอรู้จักพูดคุยกันไปพูดคุยกันมาแล้วไง เดี๋ยวขอฝากน้องคนนี้เข้าในโรงเรียนนี้ให้หน่อยนะ ไอคนที่แบบว่ามีชื่อเสียงมีความสัมพันธ์กับโรงเรียนก็ทำให้เด็กก็สามารถเข้าโรงเรียนได้อย่างง่ายดายไม่ต้องสอบจ้า หรือไม่ก็เป็นคนรวย มีระดับเป็นเศรษฐีเป็นเสี่ยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทุ่มเงินครับ เรามีเงินเท่านี้ให้โรงเรียนปั้ง เอาเงินตรงนี้นะครับผมไปสร้างคุณประโยชน์โรงเรียนในการปรับปรุงห้องน้ำปรับปรุงสนามหญ้าสร้างอาคารใหม่ และโรงเรียนก็บอกว่าคนนี้เนี่ยนะเป็นผู้มีพระคุณบริจาคเงินให้กับโรงเรียนเท่านี้เท่านี้เพื่อพัฒนาโรงเรียน ก็เลยสามารถทำให้รับเด็กนักเรียนเข้ามาเรียนได้ เนื่องจากสร้างคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียน คนที่มีเส้นสายกับคนที่รวยๆนั้น ก็สามารถเข้าโรงเรียนได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่คนปกตินั้น ถ้าอยากเข้าโรงเรียนก็ต้องสอบเข้า สอบเข้ามีอัตราการแข่งขันสูง ต้องเรียนพิเศษอย่างหนัก อ่านหนังสืออย่างหนัก เพื่อสอบเข้าโรงเรียนให้ได้ ก็เพราะเป็นแบบนี้ไง ทำให้โรงเรียนที่มีชื่อเสียงไม่สามารถรับเด็กที่มันเก่งๆได้ทั้งหมด ทำให้แบบว่าเด็กหลายๆคนนะที่สอบไม่ติด ควรที่จะสอบติดและได้เรียนที่โรงเรียนเหล่านั้น กลับกลายเป็นว่าเด็กพวกเด็กฝากเด็กเส้นเด็กที่ยัดเงินเข้าไปกลับได้เรียนแทนเด็กนักเรียนที่สอบไม่ติดพวกนั้นที่สอบเกือบติดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราควรยกเลิกการสอบคัดเลือกนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ ยกเลิกเด็กฝาก ยกเลิกเด็กเส้น ยกเลิกเด็กยัดเงินเข้าไปในโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนนั้นมีคุณภาพและสามารถรับเด็กที่สมควรที่จะเรียนในโรงเรียนนั้นนั่นเองครับ